พิษพายุยางิส่งผลผักนำเข้าจากจีนปรับขึ้นราคาด้านแม่ค้าเผยผักส่งมาน้อยทำให้ผักแพง ที่ตลาดทรัพย์สินพลาซ่าเขตเทศบาลนครสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาพบว่าผักหลายชนิดเริ่มปรับลดลงโดยเฉพาะผักที่ปลูกในประเทศไทยเนื่องจากแหล่งปลูกในภาคกลางหลายจังหวัดไม่มีฝนตกและน้ำไม่ท่วมส่งผลให้มีปริมาณผักเพียงพอส่งให้ลูกค้าทำให้ราคาผักหลายชนิดปรับราคาลดลงอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันผักที่ส่งมาจากประเทศจีนที่นำมาขายในตลาดทั้งบรอกโคลีและผักกาดขาวกลับมีราคาเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งคาดว่าแหล่งปลูกในประเทศจีนเจออุทกภัยจากพายุยางิทำให้น้ำท่วมแปลงผักส่งผลให้ราคาสูงขึ้น สำหรับผักที่มีการปรับราคาเพิ่มสูงขึ้นจากประเทศจีนประกอบด้วยบรอกโคลีจากกิโลกรัมละ 80 บาทขึ้นเป็น 150 บาท ผักกาดขาวจากกิโลกรัมละ 40 บาทขึ้นเป็น 60 บาท ส่วนผักที่มีการปรับลดราคาลงซึ่งเป็นผักที่ปลูกในประเทศไทยจากจังหวัดราชบุรีได้แก่ต้นหอมจากกิโลกรัมละ 200 บาทลดเหลือ 180 บาท ผักกาดหอมจากกิโลกรัมละ 90 บาทลดลงเหลือ 80 บาท ผักชีจากกิโลกรัมละ 210 บาทลดลงเหลือ 200 บาท ผักขึ้นฉ่ายจากกิโลกรัมละ 150 บาทลดลงเหลือ 100 บาท จากการสอบถามแม่ค้าขายผักบอกว่าบรอกโคลีและผักกาดขาวที่มาจากประเทศจีนมีการปรับราคามาจากเอเย่นที่สั่งผักจากประเทศจีนเข้ามาขายผักส่งมาน้อยไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาดทำให้ผักมีราคาสูงขึ้นกว่าปกติ